พินมีเงินเดือนเยอะมากหลัก 200,000 ขึ้นเลยตั้งแต่ 26 สิ่งที่พินต้องทำและใช้แรงอย่างหนักก็คือเวลาของพินแลกกับเงินที่พินได้มา และที่สำคัญคือสุขภาพพินเนี่ยดำดิ่งตกเหวมาก สุขภาพพินแย่สุดๆเลย อยากเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่เราทำฝ่าย IT เนาะเป็นผู้บริหารต่อเราไม่พร้อมเสี่ยง สวัสดีนะคะพินนะคะ ก็อดีตเป็น IT Manager นะคะทำงานอยู่ที่อังกฤษค่ะ ทำระบบออนไลน์นะคะ ก็คือระบบแคชเชียร์ระบบเก็บค่าน้ำค่าไฟ ระบบเติมเงินทั้งหมดของเมืองไทยเนี่ยค่ะ แต่จุดเปลี่ยนที่อยากให้ทำอยากมาทำธุรกิจนี้เลยคือ นอกจากเราสวยขึ้นแล้วมันมีรายได้ที่สำคัญคือเรามีอิสระ ถ้าเราเข้าใจว่าทุกคนอ่ะพอถึงจุดหนึ่งของการทำงานประจำเนี่ยค่ะพินทำงานประจำ15 ปีอ่ะมันต้องอยากเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่เราทำฝ่าย IT เนาะเป็นผู้บริหารต่อเราไม่พร้อมเสี่ยง เราไม่พร้อมเสี่ยงกับอะไรทั้งสิ้น เช่น ไม่ว่าเรื่องเงินลงทุนหรืออนาคตครอบครัวต่างๆ เราไม่พร้อมเสี่ยงตรงนั้น ก็เลยทำให้ลองมองหาธุรกิจอะไรที่มันไม่เสี่ยง แล้วก็ทำให้เราทำธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จได้ง่าย แล้วก็โชคดีที่ Unilever Life เนี่ยมีระบบการเรียนรู้ที่ support พินตั้งแต่เป็นคนไม่พูดกับคน พูดกับคนไม่รู้เรื่องเนี่ยค่ะ พูดกับคอมรู้เรื่องอย่างเดียวเนี่ยกลายเป็นฝึกตั้งแต่ทักษะการพูดเลย การเข้าหาคน การสื่อติดต่อสื่อสารอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าประสบความสำเร็จแล้วถูก เพราะว่าพินมีเงินเดือนเยอะมาก หลัก 200,000 ขึ้นเลยตั้งแต่ 26 ถ้าถามว่าเอาเรื่องเงินมาวัดอะพินสำเร็จที่สุดในโลกในตอนนั้นของพินนะ แต่ว่าถ้ามองอีกด้านหนึ่งคือสิ่งที่พินต้องทำและใช้แรงอย่างหนักก็คือเวลาของพินแลกกับเงินที่พินได้มา พอเวลาแรก ๆเราทำอะค่ะ มันก็ไหวมันก็ได้อะเพราะเราอยากได้เงินเนาะเราอยากสร้างฐานะ แต่หลังๆ คือเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราแลกคือเวลาให้กับที่บ้าน เวลาดูแลคุณพ่อคุณแม่ เวลามีความสุขกับเขานะคะ และที่สำคัญคือสุขภาพพินเนี่ยดำดิ่งตกเหวมาก สุขภาพพินแย่สุดๆเลย เรียกว่าหน้าแก่ก่อนวัยแล้วสุขภาพเท่ากับคนอายุ 60 ตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 30 เลยก็ว่าได้ค่ะ ในตอนทำงานเนาะพินทำงานกับคอมพิวเตอร์เนาะออนไลน์แล้วทุกอย่างมี Wi-Fi มีอินเทอร์เน็ตหมดแล้ว แต่ <laughs> คนก็ขำว่าเฮ้ยออนไลน์เนี่ยมันต้องทำงานที่ไหนก็ได้ใช่ค่ะทำงานที่ไหนก็ได้ แต่ที่นั่นต้องมีอินเทอร์เน็ต คือไม่มีไม่ได้นะคะ แล้วก็ต้องติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง มันก็เหมือนมีตรวนนะคะมีโซ่ไปกับเราทุกที่นะคะ คือเราจะปิดคอมไม่ทำงานก็ไม่ได้ ทุกอย่างต้องออนไลน์ เราต้องมั่นใจว่าเกาะที่เราไปเที่ยว หรือสถานที่ที่เราไปเที่ยวต้องมีอินเทอร์เน็ตค่ะ นั่นคือชีวิตการทำงานของพินเพื่อออนไลน์อยู่ที่ไหนก็ได้ ชีวิตพินตอนนี้หลังจากทำ Unilever Life แน่นอนค่ะ สิ่งที่พินยังภูมิใจแล้วก็ดีใจทุกวันนี้ก็คือช่วงโค้งสุดท้ายของชีวิตทั้งอาม่าพินแล้วก็ยายพินเนี่ย5 ปีสุดท้ายคือการดูแลของพิน 100%ค่ะ คือพินว่าชีวิตแบบนี้ถ้าเราทำงานประจำอ่ะเราก็ทำได้เหมือนคนอื่น คือส่งเงินให้คนอื่นดูแล แต่โค้งสุดท้ายของชีวิตของคนที่เรารักอ่ะถ้าเราไม่ได้ดูแลเองอ่ะเราจะมานั่งทั้งเสียใจและเสียดาย แต่เนี่ยคือสิ่งที่พินภูมิใจมากเลยว่า ด้วยมีธุรกิจนี้พินเติบโตระดับหนึ่งและทำให้พินได้ใช้เวลาเต็มที่กับ5 ปีสุดท้ายของทั้งอาม่าและคุณยายพิน เช่นเดียวกันทุกวันนี้พินก็มีความสุขมากกับการที่ตื่นเช้ามากินได้มีโอกาสกินข้าวกับพ่อแม่ ได้เล่นกับหลานดูแลหลาน อีกทั้งเนี่ยเราสามารถทำงานที่ไหนก็ได้จริง ๆ แล้วทุกคนในทีมพินอะมันเหมือนการโคงานแล้วแบบระดับเจ้าของธุรกิจกับเจ้าของธุรกิจมันไม่ใช่เจ้าของธุรกิจกับลูกน้อง ซึ่งพินว่าเนี่ยคือระดับปฏิสัมพันธ์ที่ถูกต้องแล้วมันช่วยให้เราไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นนะคะ